คำต้องห้ามใน Tiktok ฉบับอัปเดต 2025 Microsoft Edge Frame
แหม่คำต้องห้ามใน Tiktok นะครับสำหรับตอนนี้หลายคนก็อาจจะเป็นTikToker หรือจะต่อไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้าเราทำได้กันเนาะผมเองก็ไม่เคยทำเลย มีเพื่อนๆทำกันหรือยัง แต่ในส่วนของ iPhonemod.net ก็มีการแนะนำว่าถ้าคุณจะเป็น TikToker เนี่ยคำที่คุณจะไม่ควรใช้เลย มีอะไรบ้างไม่งั้นเดี๋ยวช่องปลิวหรือ Tiktok ปลิวนะครับ ลองไปฟังกันดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตที่จะ
Space Speech on Demand
ไปฟังกันเลยครับคำต้องห้ามนะครับคำต้องห้ามขอบคุณ iPhone mod.net กับหน้าเว็บนี้นะครับผมที่ผมขออนุญาตนำมาเผยแพร่เป็นอ่านออกเสียงด้วยแล้วกันใช้ความสามารถของ Microsoft Edge นะครับ Control Shift U ตึ้มไป
คำต้องห้ามใน Tiktok ฉบับอัปเดต 2025 จะขายของหรือทำคอนเทนต์ Tiktok ยังไงให้ไม่ถูกปิดกั้นหรือโดนแบน เรามีคำแนะนำผู้ใช้ทั่วไป และพ่อค้าแม่ค้ามาให้ศึกษากันไว้ก่อน คำต้องห้ามใน Tiktok แนวทางการใช้งานฉบับอัปเดต 2025 Tiktok มีนโยบายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการใช้คำบนแพลตฟอร์มทั้งในวิดีโอทั่วไป และในการขายสินค้าใน TikTok Shop หากคุณจำเป็นต้องใช้แอปนี้ ในการขายของทำคอนเทนต์คุณควรรู้เรื่องเหล่านี้เอาไว้ก่อน คำต้องห้าม Tiktok ในการสร้างคอนเทนต์ทั่วไป หากใช้อาจถูกปิดกั้นการมองเห็น ความรุนแรงและอาชญากรรม เช่นฆ่า ฆาตกรรม ฆ่าตัวตาย ทำร้าย ทรมาน ข่มขืน ล่วงละเมิดทางเพศ ระเบิด ก่อการร้าย อาวุธ ยาเสพติด การพนัน การค้ามนุษย์ การเลือกปฏิบัติและความเกลียดชัง คำที่เหยียดเชื้อชาติศาสนาเพศอายุความพิการหรือรสนิยมทางเพศเช่นดำ ขาว เหลือง เกย์ ตุ๊ด กระเทย คนพิการ คนแก่ เด็ก ข้อมูลที่เป็นเท็จและการบิดเบือน ข่าวปลอม ข้อมูลบิดเบือน ทฤษฎีสมคบคิด การหลอกลวง การบิดเบือนความจริง การคุกคามและการกลั่นแกล้ง คำที่ใช้ดูถูกเหยียดหยามทำให้ผู้อื่นอับอายหรือรู้สึกไม่สบายใจเช่นไอ อี สัตว์ ต่ำ โง่ อ้วน ผอม เนื้อหาที่ลามกอนาจาร คำที่สื่อถึงเรื่องเพศอย่างชัดเจน หรือมีเจตนาที่จะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเช่นคำหยาบ คำที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศ การแสดงออกทางเพศที่โจ่งแจ้ง ไม่กล่าวถึงแพลตฟอร์มอื่นนอกจาก Tiktok เช่นหากจะพูดว่า Facebook ให้ใช้คำว่าแอปฟ้า หรือหากจะกล่าวถึง YouTube ให้ใช้คำว่าแอปแดง แทน แนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้คำตามตัวอย่างเพื่อป้องกันการละเมิดกฎของแพลตฟอร์ม คำต้องห้ามสำหรับ TikTok Shop 1. การโฆษณาที่เกินจริง ห้ามใช้คำกล่าวอ้างเกินความเป็นจริงเช่น รักษาได้ทุกโรคขาวใสใน 3 วัน ห้ามระบุผลลัพธ์ที่เกินความเป็นไปได้เช่น ลดน้ำหนัก 10 กิโลใน 1 สัปดาห์ ห้ามอ้างความเป็นที่หนึ่งโดยไม่มีหลักฐานเช่นสินค้าอันดับหนึ่งของโลก 2. การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ห้ามใช้ชื่อแบรนด์อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามแอบอ้างความเป็นสินค้าแท้หรือสินค้านำเข้า ห้ามจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ เช่นสินค้าแท้ 100%สินค้าเกรดพรีเมียม สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ โดยที่ไม่ได้เป็นความจริง 3. ห้ามใช้คำที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย เช่นยาเสพติด อาวุธ วัตถุอันตราย สินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ แนวทางการใช้งาน Tiktok ที่ปลอดภัย ตรวจสอบเนื้อหาก่อนโพสต์ พิจารณาความเหมาะสมของภาษาที่ใช้ ตรวจสอบว่าไม่มีคำที่อาจตีความในแง่ลบ หลีกเลี่ยงการใช้คำที่กำกวมหรือมีความหมายซ้อน ใช้ภาษาที่สุภาพและสร้างสรรค์ นำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงและตรวจสอบได้ คำนึงถึงผู้ชมทุกเพศทุกวัย
ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก iPhonemod.net ด้วยนะครับ ที่ถ้าคุณมีช่อง TikTok แล้วคุณโพสต์เลยนะ โพสต์นะครับ ตัว TTS ของ Microsoft ก็ยังอ่านเป็นโพสต์มันคือโพสต์นะครับ โพสต์ลงไปบน TikTok เดี๋ยวนี้โพสต์ TikTok เขาจะมีวิดีโอกับอะไรข้อความใช่ไหมครับ ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นข้อความเลยนะ ถ้าคุณใช้คำพูดเหล่านี้ที่ เป็นคำต้องห้ามของ TikTok ในปี 2025 เนี่ย ช่อง TikTok ของคุณอาจจะเรียกเป็นช่องหรือเปล่าเนี่ย TikTok ของคุณแล้วกัน จะปลิวได้นะครับ จะ หายไปโอ้การมาสร้างผู้ติดตามใหม่ก็ไม่สนุกด้วยนะ ดังนั้นก็ ใช้ร่วมกันอย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันด้วยการใช้ อะไรก็ตามที่ไม่ไปละเมิดกฎของ TikTok นะครับ เพราะว่าคุณบอกว่าก็เราเองอ่ะมันเป็นช่องหรือเป็น TikTok ของเรา แต่คุณกด agree หรือยอมรับตอนที่คุณใช้งานแอป TikTok เขาแล้วนะครับ ก็น่าสนใจ เพราะตอนนี้เพื่อนๆทำ TikTok กันเยอะ ผมเองก็ทำ คุณเองก็ทำระมัดระวังกันไว้ดีที่สุดครับ ไปแล้ววันนี้เอาข่าวสารข้อมูลจากเว็บไซต์มาฝากกัน สวัสดีครับ